สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ ที่อเมริกานะคะ ตอนนี้ประมาณเดือนมีนาคมนะคะ บ้านเพนก็คือว่าอากาศก็ยังเย็นอยู่ แล้วก็อีกประมาณหนึ่งเดือนถึงจะพ้นน้ำค้างแข็งนะคะ จึงจะพ้นฟรอสต์นะคะ วันนี้นะคะเพนจะมาปลูกนะคะ หอมหัวใหญ่นะคะ ที่เห็นนี้ก็คือหอมหัวใหญ่ที่เราซื้อมานะคะ อันนี้เพนไม่ได้เพาะเองนะคะ เพราะว่าประหยัดเวลา แล้วก็ที่ Lowe's หรือว่า Home Depot นะคะ ก็จะมีขายนะคะมัดหนึ่งก็ประมาณไม่ถึงสองเหรียญนะคะ เพนก็จะมาตัดก่อนปลูกนะคะ ก็จะมีอยู่สองแบบ ตอนนี้ก็คือจะปลูกแบบหัวสีขาวๆ แล้วก็แบบหัวออกสีเหลืองๆนะคะ วิธีการปลูกนะคะ ก็จะมีบอกมาว่านะคะ ให้ปลูกลึกหนึ่งนิ้วนะคะ ห่างระหว่างต้นนี้คือประมาณสี่นิ้ว ระหว่างแถวนี้ก็คือประมาณสิบสองนิ้ว ก็คือหนึ่งฟุต แต่ว่าพื้นที่เราจำกัดนะคะ เพนเคยปลูกประมาณพื้นที่นะคะ หนึ่ง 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 หนึ่งฟุตก็จะยาวไปแล้วก็กะประมาณสักหนึ่งคืบพอนะคะ ก็ระหว่างต้นระหว่างแถวหนึ่งคืบค่ะ ก็จะจะปลูกได้เยอะขึ้นนะคะ แต่ถ้าเรามีพื้นที่เยอะๆก็ ถ้าหากว่าหนึ่งฟุตก็จะทำให้มันมีพื้นที่นะคะ เจริญเติบโตได้ดีขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะปลูกนะคะ เราก็เตรียมแปลงเอาไว้นะคะ แบบนี้ นี่ก็คือพอปลูกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาฟางคลุมไว้นะคะ แบบนั้นนะคะ ฟางคลุมไว้เพื่อรักษาหน้าดินนะคะ เราก็รดน้ำให้ชุ่มๆนะคะ รักษาหน้าดินให้มันอุ่นขึ้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือป้องกันพวกวัชพืชนะคะ พวกหญ้าต่างๆที่มันจะขึ้นมานะคะ นี่ก็จะช่วยได้ อันนี้คือแปลงผักที่เป็นเตรียมไว้นะคะ ก็แปลงใหญ่หน่อย แต่ว่าตรงกลางก็จะมี ช่องเดินนะคะ ช่องทางเอาไว้เดินระหว่างตรงกลางนะคะ นี่ก็คือประหยัดไม้ก็เลยทำแปลงใหญ่หน่อยนะคะ ปีนี้ก็คือรื้อแปลงเก่าออก เพราะว่ามันผุนะคะ ก็ใช้ไม้นี้มาดูฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้เป็นปลูกหอมแบ่งนะคะ อันนี้คือปลูกไปแล้วนะคะ หอมแบ่งพอปลูกเสร็จเราก็จะเอาฟางคลุมไว้อย่างนี้ค่ะ นี้ก็ประมาณหนึ่งคืบนะคะ เป็นก็กะประมาณหนึ่งคืบ แล้วก็ ตรงฝั่งนี้ก็จะเป็นหอมหัวแดงนะคะ หอมแดง นี่ก็คือ หอมนี่จะปลูกง่ายนะคะ เพราะว่ามันก็คือ เก็บเกี่ยวได้ไวนะคะ เราก็เก็บได้ตลอด แล้วอีกอย่างถ้าหากว่าบ้านเรานะไม่ค่อยหนาวมาก มันก็จะอยู่ได้ทั้งปีเลยนะคะ อาจจะช่วงหน้าหนาวอาจจะไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเพนจะพามาดูอีกทางฝั่งนี้ค่ะ เป็นหอมอียิปต์นะคะ โอเค นี่คือหอมอียิปต์นะคะ บางคนเรียกว่า walking onions นะคะ ก็ walking onions ก็คือเพราะเพราะเรียกว่าอย่างนั้นเพราะอะไร เพราะว่าเวลามันเป็นดอกนะคะ เวลามันจะล้มนะคะ ตกตรงไหนมันก็จะเกิดเป็นต้นใหม่ตรงนั้นนะคะ อันนี้ทนหนาวมากค่ะ คือ อุณหภูมิติดลบเป็นน้ำค้างแข็งนะคะ ช่วงหน้าหนาวนี่คือปลูกทิ้งไว้เลยก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ปีนี้ลบยี่สิบห้าองศาก็สบายเลยนะคะ พออุ่นขึ้นเดี๋ยวมันก็จะแตกยอดแตกใบออกมาแบบนี้นะคะ ช่วงสปริงนะคะ ช่วงนี้เดี๋ยวเขาก็จะเริ่มออกดอกนะคะ พอช่วงซัมเมอร์ค่ะ ดอกมันก็จะแก่นะคะ เป็นผลเล็กๆนะคะ เราก็แยกเอาไปปลูกได้ หรือไม่ก็ แยกจากกอก็ได้นะปลูกหนึ่งหัวนี่มันก็จะแตกเป็นหกเจ็ดหัวนะคะหลายหัวเลยนะคะอันนี้จะต้นใหญ่มากฝั่งนี้เป็นกุยช่ายนะคะกุยช่ายนี้ก็คือกลับมาเองทุกปีเหมือนกันนะคะก็คือบ้านเพนก็อยู่เขตโซนหก หก บี นะคะที่รัฐอาร์คันซอตอนบนๆนะคะ กุยช่ายนี่ก็คือมันก็จะแตกกอนะคะขึ้นเรื่อยๆถ้าใครอยากได้กุยช่ายขาวก็หาถังสีดำๆนะคะมาปิดเอาไว้นะคะตัดแล้วก็ปิดเอาไว้มันไม่ได้รับการสังเคราะห์แสงก็จะเป็นกุยช่ายขาวนะคะ การปลูกก็คือจะปลูกจากเมล็ดก็ได้นะคะฝั่งนู้นคือเมล็ดที่มันร่วงเองนะคะมันก็เกิดเองนะทุกปีหรือไม่ก็คือเราจะแยกนะคะจากกอเอาไปปลูกก็ได้นะคะกุยช่ายนี่ก็คือปลูกง่ายนะคะดูแลง่ายนะคะตระกูลเดียวกันพวกหอมพวกกระเทียมนะคะนี้มาดูนะคะฝั่งนี้เป็นกระเทียมนะคะนี่แปลงนะคะหญ้าขึ้นแข็งเลยนะคะอันนี้กระเทียมเพิ่นจะปลูกเอาไว้ตั้งแต่ตุลาคมนะคะก็คือช่วงนั้นจะฟอช่วงฟอจะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะคะก็ปลูกทิ้งไว้เลยนะคะเอาฟางคลุมไว้ก็ทนหนาวนะคะระดับหนึ่งเลยนะปีนี้ก็หนาวหนาวหนักอยู่แต่ไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะคะก็ มันอาจจะไม่ค่อยงามช่วงหน้าหนาวแต่พออุ่นขึ้นแล้วนะคะกระเทียมก็จะงามมากนะคะ บางพันธุ์ก็จะมีดอกนะคะก็จะตัดดอกออกเพื่อที่จะทำให้หัวมันโตนะคะไม่งั้นมันก็จะแย่งพลังงานสารอาหารหัวมันก็จะเล็กลงนะคะกระเทียม เราเก็บเกี่ยวทีก็คือช่วงซัมเมอร์นะคะรอต้นมันเริ่มใบมันเริ่มแห้งๆนะคะข้างล่างๆก็จะเก็บมันถึงจะลงหัวนะคะอันนี้ดูอีกทีนี่คือหอมนะคะเราจะซื้อแบบนี้ก็ได้นะคะเป็นมัดๆแบบนี้หรือไม่ก็คือมันก็จะมีหัวแบบนี้เอามาปลูกได้เหมือนกันนะคะหลายๆแบบ นี่คือพอเราปลูกแล้วนะคุมฟางแล้วนะคะมันก็จะเริ่มงามแบบนี้ ค่ะแล้วก็มันก็จะดันนะคะจะเห็นว่ามันจะต่างกับหอมธรรมดาคือว่าหัวมันจะผุดขึ้นมาเองนะคะเราก็เก็บเกี่ยวนะคะประมาณสามเดือนสี่เดือนหรือว่าเก็บเก็บได้ตลอดนะคะช่วงไหนเราจะเก็บก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าอยากได้หัวใหญ่ก็รอนะคะ เราประมาณนั้นเราก็ตัดเอาใบก็เอามาทำเป็นหอมดองก็ได้นะคะ ทีนี้หอมหัวใหญ่นี่คือเราจะตากแดดนะคะตากแดดให้มันแห้งก่อนให้เปลือกข้างนอกมันแห้งก่อนนะคะอันนี้คือตากให้มันโดนแดดเลยนะคะหลังจากนั้นเราก็เอามาเก็บในร่มนะคะโอเคขอบคุณค่ะหวังว่าคงเป็นประโยชน์นะคะปลูกหอมหัวใหญ่กันค่ะ